สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนบทที่ สี่ กันนะคะ เรื่องอวัยวะนั่นเองค่ะ ภาษาจีนอ่านออกเสียงว่าเซินถีเซินถี หรือร่างกายนั่นเองค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาเรียนคำศัพท์กันก่อน นักเรียนก็เตรียมดินสอยางลบนะคะ เพื่อจดคำอ่านด้วยนะคะ มาดูคำแรกค่ะ เซิงฉือ เซิงฉือ คำศัพท์นั่นเองค่ะ เอ้อตัว หู เอ้อตัว หู หยาชื่อ ฟัน หยาชื่อ ฟัน เฉอโถ ลิ้น เฉอโถ ลิ้น โถฝ่าผม โถฝ่าผม เยี่ยนจิง ตา เยี่ยนจิง ตา ปีจื่อ จมูก ปีจื่อ จมูก จุ้ยปา ปาก จุ้ยปา ปาก เหลียน ใบหน้า เหลียน ใบหน้า โถ หัว โถ หัว โฉ มือ โฉ มือ เจี้ยว เท้า เจี้ยว เท้า เป้ย หลัง เป้ย หลัง เยา เอว เยา เอว ต่อไปมาดูคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ เจ้อ นี่ หน้า นั่น ชื่อ คือใช่ อีกรอบนะคะ เจ้อ นี่ หน้า นั่น ชื่อ คือใช่
我的身体。这是我的手，那是你的手。这是我的头，那是你的头。
这是我的脚，那是你的脚。脚，脚。手，手。头，头。
มาดูนะคะ ประโยคแรกเขาบอกว่า这是我的手这是我的手นี่คือมือของฉันนะคะ这是ก็แปลว่านี่คือ我的ก็ของฉันนะคะ手ก็คือมือนั่นเอง รวมกันแล้วแปลว่านี่คือมือของฉัน ส่วนอีกหนึ่งประโยคค่ะ那是你的手那是你的手ก็คือ นั่นคือมือของเธอ那是ก็แปลว่านั่นคือ你的ก็แปลว่าของเธอ手แปลว่ามือ รวมกันแล้วแปลว่านั่นคือมือของเธอนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ประโยคนี้นะคะ ประโยคแรกเขาบอกว่า这是我的头这是我的头ประโยคนี้แปลว่านี่คือหัวของฉัน อีกหนึ่งประโยคค่ะ那是你的头那是你的头นั่นคือหัวของเธอ ต่อมาค่ะ ประโยคแรกบอกว่า这是我的脚这是我的脚นี่คือเท้าของฉัน อีกหนึ่งประโยคค่ะ那是你的脚那是你的脚แปลว่านั่นคือเท้าของเธอ มาดูความหมายของคำศัพท์อันนี้กันนะคะ
这是，
คำแรก这是
这是。
这是这是แปลว่านี่คือ คำต่อไปค่ะ那是
那是，
那是
那是。
那是แปลว่านั่นคือ 我的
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 我的แปลว่าของฉัน และสุดท้าย你的你的แปลว่าของเธอ
你的。
วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ